ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตที่ยอดเยี่ยมชีวิตที่เต็มไปด้วยพระสิริและฤทธิเดชของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อตามพระวจนะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่า อาณาจักรที่มีพระสิริและฤทธิเดชนะคะ ในสดุดีบทที่145ข้อที่10ถึง12ข้าแต่พระเจ้าพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์และธรรมิกชนทั้งสิ้นของพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ เขาทั้งหลายจะพูดถึงพระสิริแห่งราชอาณาจักรของพระองค์และเล่าถึงฤทธานุภาพของพระองค์เพื่อให้กิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์และสง่าราศี อันรุ่งโรจน์แห่งราชอาณาจักรของพระองค์แจ้งแก่บรรดาบุตรของมนุษย์ เราทั้งหลายที่รู้จักกับพระเจ้าเราไม่ได้เพียงแต่อยู่ในอาณาจักรสวรรค์เท่านั้น แต่เราอยู่ในโลกนี้เรากำลังอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าถ้าพูดถึงอาณาจักรหมายถึงการปกครองของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าซึ่งพระองค์เป็นจอมเจ้านายเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ควบคุม และสำแดงพระองค์เองผ่านชีวิตของผู้ที่เชื่อผ่านชีวิตของคนของพระเจ้าลูกของพระเจ้าเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ เรากลายเป็นแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งอยู่กับคนคนนั้นหมายถึงมีการปกครองของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่าน โดยอัตโนมัติให้ท่านทราบแล้วท่านก็ต้องบอกว่ารับทราบแล้วเราก็จะไปในอาณาจักรของพระเจ้าเรามีอาณาจักรไม่ใช่เรามีอาณาจักรของเราในโลกส่วนตัวของเราในโลกใบนี้เท่านั้นนะคะ แต่เรามีอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าการปกครองของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่านด้วยอย่าลืมพระองค์เป็นจอมเจ้านายเป็นกษัตริย์ของเราเป็นผู้ปกครองเราทั้งมิติฝ่ายวิญญาณแล้วก็ฝ่ายกายภาพด้วยเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเป็นผู้ครอบครองควบคุมชะตาชีวิตของท่าน พระองค์ต้องการที่จะให้เราทราบและพระองค์ต้องการที่จะให้เราเคลื่อนไปกับอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าและพระองค์ต้องการสำแดงพระองค์เองผ่านชีวิตของท่านด้วยพระองค์ปกครองอยู่กับเราสถิตกับเราเราจึงมีพระสิริเราจึงมีความดีของพระองค์เราจึงเป็นอาณาจักรฝ่ายวิญญาณและเราได้เกิดอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เราต้องทราบว่าเราจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวตนของเราหมายถึงพระสิริของพระเจ้าหมายถึงความดีงามของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่านแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อพระคัมภีร์ที่อ่านเมื่อสักครู่ได้บอกบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้ากับเราว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยพระสิริแล้วก็ฤทธิเดชขอบคุณพระเจ้านะคะถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราจึงประกาศถ้อยคำเราจึงพูดดีเราจึงมีถ้อยคำที่มีการเจิมเราจึงมีถ้อยคำที่มีฤทธิเดชเราจึงมีชีวิตที่แตกต่างเราจึงมีสง่าราศีมีความงามของพระเจ้ามีความบริสุทธิ์ของพระเจ้ามีความชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้ากล่าวในสดุดีบอกกับเราชัดเจนว่าธรรมิกชนทั้งสิ้นของพระองค์นั่นแหละคือเป็นผู้ที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้า เคลื่อนไปกับอาณาจักรของพระเจ้าการปกครองของพระเจ้าพระเจ้าปกครองเราพระองค์ไม่ได้ปกครอง มานั่งอยู่กับเรามาอยู่กับเราเฉยๆแต่พระองค์จะให้พระสิริของพระเจ้าให้ฤทธิเดชของพระเจ้าให้พระลักษณะของพระเจ้าสำแดงผ่านชีวิตของท่านด้วย ให้เรารู้ให้เรามีความเชื่อถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าปกครองเราอยู่กับเราเคลื่อนไหวและทำงานผ่านชีวิตของเราพระองค์ต้องการสำแดงพระองค์ผ่านชีวิตของท่านแล้วก็เราก็จะเห็นสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้นเราก็จะมีผลที่เกิดขึ้นเราตระหนักเรื่องนี้เมื่อไหร่พระเจ้าก็จะเริ่มที่จะทำงาน เราจะรู้ตัวตนของเราว่าเราคือใครเราจะรู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้าเต็มไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าเราจึงพูดแตกต่างเราจึงมีนิสัยแตกต่างเพราะเราบังเกิดใหม่เราเกิดโดยพระเจ้าเกิดโดยพระคำเกิดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเต็มล้นด้วยสง่าราศีเต็มล้นด้วยฤทธิเดชฤทธานุภาพของพระเจ้าอยู่ในชีวิตจิตวิญญาณของเราแน่นอนให้เรามีความเชื่อแบบนี้ เราจะพูดถึงพระสิริของพระเจ้า เราจะประกาศถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า เราจะอธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยเราจะขับผีเราจะเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราเคลื่อนไปแบบนี้เล่าถึงพระสิริเล่าถึง สิ่งดีงามของพระเจ้าและเราเป็นทางนั้นเป็นเหมือนที่พระเจ้าเป็น พระองค์เป็นทางนั้นเป็นทางไหนล่ะ เป็นทางที่จะนำเราไปสู่พระสิรินำไปสู่อาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้า เราเป็นชาวสวรรค์แม้เราจะอยู่ในโลกนี้เราก็มีพระลักษณะของพระเจ้ามีวัฒนธรรมสวรรค์อยู่ในตัวตนของเรา เราจึงแตกต่างเราถูกแยกออกมาเพื่อพระเจ้าอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ใช่ของโลกแต่เป็นของพระเจ้า ขอให้เราใช้ชีวิตเคลื่อนไปกับพระสิริเคลื่อนไปกับฤทธิเดชเคลื่อนไปกับพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นเรื่องตื่นเต้น เคลื่อนไปกับการดำเนินชีวิตที่มีถ้อยคำที่บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิเดชเมื่อเราเชื่อเรากล่าวถ้อยคำออกมาเราจะเห็นสิ่งสวยงามปรากฏขึ้นเราจะเห็นสง่าราศีอันรุ่งโรจน์เราจะเห็นคนหายป่วยเราจะเห็นผีที่อยู่ในคนถูกขับออกไปเราจะเห็นคนจากอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดอยู่ในอาณาจักรแห่งคำสาปแช่งมารซาตานไล่ล่าไล่ฆ่าไล่ตามแต่เรากลายเป็นผู้ที่จะเอาคืนเพราะว่าเรามีฤทธิเดชเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อตามพระวจนะ1ยอห์นบทที่4ข้อที่4ลูกาบทที่10ข้อที่9บ่งบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเราสามารถที่จะขับผีได้เราสามารถที่จะเป็นคนแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เมื่อเราไปที่ไหนเราก็เป็นเหมือนพระเจ้าของเราเราชอบประกาศเราชอบช่วยคนเราชอบขับผีเราชอบที่จะปกครองผีโดยการขับผีแล้วก็ปลดคำสาปโดยการที่เราอยู่ในเส้นทางนั้นก็คืออยู่ในเส้นทางของพระเยซูคริสต์อยู่ในเส้นทางที่ประกาศถึงอาณาจักรของพระเจ้านำแผ่นดินของพระเจ้าไปตั้งอยู่กับคนมากมาย เข้าไปในบ้านไหนก็อวยพรบ้านนั้นไปรู้จักกับใครก็อวยพรกับคนที่เรารู้จักเรากำลังนำอาณาจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ เรามีอิทธิพลที่จะช่วยคนที่จะย้ายจากเขตแดนแห่งความมืด อาณาจักรแห่งความตายอาณาจักรแห่งคำสาปแช่งและล้มเหลวย้ายมาอยู่ในอาณาจักรแห่งความเจริญรุ่งเรืองถ้าเรามีความเชื่อถึงขนาดนั้นถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราจะได้รับเราจะเห็นมันจะมีสิ่งที่เต็มไปด้วยความงดงามและพระสิริแห่งความรุ่งโรจน์ของพระเจ้าเกิดขึ้นในคนคนนั้นเราจะไม่อ่านพระคำของพระเจ้าและไม่ฟังพระคำของพระเจ้าขอไปทีเราจะต้องเชื่อแล้วก็ทำตามนั้นเราเป็นคนที่อยู่ในอาณาจักรที่มีพระสิริและฤทธิเดชอย่าไปเชื่อว่าเราเป็นคนสิ้นไร้ไม้ต่อ หรือเป็นคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนสิ้นหวังเป็นคนล้มเหลวเป็นคนพ่ายแพ้อย่าไปเป่าประกาศแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรให้เราเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริงเพราะความเชื่อของเราเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดพูดบ่อยๆพูดจนเกิดพูดจนมีว่าถ้อยคำของเราเนี่ยเป็นถ้อยคำก็เรียกว่าเป็นลูกแห่งพันธสัญญา ในโรมบทที่8ข้อที่9ได้บอกกับเรานะคะเราอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าเราเกิดโดยพระคำเราเกิดโดยพระเจ้าเรามีสิทธิ์ที่จะทำตามกฎหมายของพระเจ้าได้เราจะปกครองโลกนี้ร่วมกับพระเจ้าเราจะปกครองผีได้เราจะสาปแช่งต้นมะเดื่อได้นะคะสิ่งที่ไร้ค่าสิ่งที่เป็นคำสาปสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เกิดผลพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราขนาดนั้นถ้าเราไม่สนใจเรื่องการปกครองของพระเจ้าเรื่องการที่เรามีชีวิตใหม่มีชีวิตที่เต็มด้วยพระสิริแล้วก็เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าแม้ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราแต่เราไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ร่วมมือร่วมงานกับพระเจ้าเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับด้วยก็นอนหลับทับสิทธิ์วันนี้ก็ขอท้าทายปลุกวิญญาณของเราเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าเคลื่อนไปกับอาณาจักรของพระเจ้า จำเป็นต้องให้ตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออกเพื่อเราจะมองเห็นและชื่นชมยินดีความยอดเยี่ยมของพระสิริของอาณาจักรของพระเจ้าที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของท่านถ้าตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดนะคะอาณาจักรของพระเจ้าก็เปิดนะเราจะไม่ได้เปิดแค่ตาเนื้อหนังของเราถ้าตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดเราจะเห็นอาณาจักรเห็นการปกครองของพระเจ้าเห็นการเคลื่อนไหวของพระเจ้าเห็นพระสิริเห็นฤทธิเดชของพระเจ้า ผ่านตัวตนของเราผ่านชีวิตนะคะของเรานี่แหละอาณาจักรที่ไม่มีวันล่มสลายอาณาจักรที่มั่นคงก็คืออาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าอาณาจักรที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วย อาณาจักรของพระเจ้าเป็นเช่นนั้นเป็นอาณาจักรที่ไม่มีความพ่ายแพ้เป็นที่ที่เราไม่เสียเปรียบเพราะฉะนั้นท้าทายให้ท่านคิดถึงอาณาจักรของพระเจ้า มากกว่าวิญญาณของโลกมากกว่าการเป็นของโลกขอให้เราเป็นคนที่อยู่ในอาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าเคลื่อนไปกับพระสิริเคลื่อนไปกับการปกครองของพระเจ้าหรือเคลื่อนไปกับพระเจ้าและเราก็จะมีความสามารถที่แตกต่างเราจะเหนือธรรมชาติได้เมื่อเราเคลื่อนเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าเข้มข้นไปกับพระวิญญาณเราไม่สามารถพ่ายแพ้หรือเสียเปรียบนี่คืออาณาจักรที่เราอยู่ใน1เปโตรบทที่2ข้อที่9กล่าวว่าแต่ท่านทั้งหลายเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นปุโรหิตหลวงเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ เพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกจากความมืด เข้าสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ไงคะเรานึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์พูดว่าเราเป็นธรรมิกชนทั้งหลายที่จะพูดถึงความยิ่งใหญ่ ที่จะมีประสบการณ์กับพระสิริที่จะมีประสบการณ์กับอาณาจักรของพระเจ้าให้เราเป่าประกาศพระราชกิจของพระเจ้าเป่าประกาศข่าวประเสริฐเป่าประกาศถ้อยคำ และความดีงามของพระเจ้าให้กับคนในโลกนี้ให้ได้ทราบว่าพระเจ้ารักเขาพระเจ้าปรารถนาดีกับเขาพระเจ้าต้องการที่จะช่วยเขาให้รอดจากอาณาจักรแห่งความมืดย้ายเข้ามาสู่อาณาจักรความสว่างเราเป็นผู้ที่ทำให้เกิดพระสิริเมื่อเราเคลื่อนไปกับพระเจ้าเราจะเป็นเครื่องมือเราจะเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรแห่งพระสิริของพระเจ้าและเราจะมีประสบการณ์ในอาณาจักรแห่งพระสิริแล้วก็ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานผ่านชีวิตของเราและเราจะมีประสบการณ์จริงและเราก็จะส่งประสบการณ์นี้ไปต่อๆโดยการประกาศโดยการที่เราพูดถึงพระสิริของพระเจ้าให้ผู้คนมากมายได้ยินได้ฟังว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตจิตวิญญาณของคนว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของสง่าราศีพระสิริพระองค์ไม่ได้เป็นของมนุษย์ที่จะให้เราได้แต่ต้องได้มาจากพระเจ้าแล้วเราจึงจะเห็นพระสิริของพระเจ้าทำงานอย่างไม่ธรรมดาในชีวิตของท่าน เมื่อเราดำเนินชีวิตแนวความคิดตามพระวจนะสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าเรากำลังให้พระเจ้าปกครองเราเรากำลังอยู่ในอาณาจักรที่ไม่มีวันล่มสลายก็คืออาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าจะปกครองเหนือท่านไม่มีทางที่ท่านจะพ่ายแพ้แม้ว่าท่านจะเจออุปสรรคปัญหายึดพระเจ้าไว้พระเจ้าเป็นผู้บังคับบัญชาของเราเป็นจอมเจ้านายของเราเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกปกครองเราอยู่ เราเป็นมากกว่าผู้พิชิต มีความฉลาดล้ำเลิศและดีเลิศในทุกทางให้เรามีความเชื่อแบบนี้เป่าประกาศสิ่งที่จะเป็นอนาคตของเราสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านขอให้ท่านที่จะกล้าที่จะเป่าประกาศถ้อยคำกล้าที่จะเคลื่อนไปกับพระเจ้ากล้าที่จะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเรากำลังสำแดงนะคะถึงพระสิริแห่งอาณาจักรของพระเจ้าพระสิริก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดเกียรติแล้วก็การนมัสการพระเจ้าคนจะได้นมัสการพระเจ้าผ่านชีวิตของท่านคนจะได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะพระสิริก็คือการที่เรากำลังทำให้เกียรติการนมัสการแด่พระเจ้าการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาสู่พระสิริเข้ามาอยู่ในอาณาจักรแผ่นดินสวรรค์เราจึงแตกต่างและเราจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าขยายเต็นท์ขยายเขตแดนแทนที่คนจะทำแต่บาปทำแต่อยู่ในความชั่วร้าย เมื่อเขาได้กลับมาหาพระเจ้า คนเหล่านั้นก็ได้กลับเข้ามาสู่พระสิริไม่ได้อยู่ในอาณาจักรแห่งความมืด มารซาตานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาควบคุมเขา แต่พระเจ้าต่างหากที่จะปกครองชีวิตของคนคนนั้น ขอให้เรามีความเชื่อ ขอให้เราใส่ใจสนใจอาณาจักรของพระเจ้า พูดถึงสิ่งที่จะทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติ พูดถึงพระราชกิจของพระเจ้า อาณาจักรและแผ่นดินของพระเจ้า ให้เราเคารพ ให้เราสรรเสริญ ให้เรานมัสการ ให้เราเป่าประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะให้เรามีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระเจ้า เรากำลังสำแดงพระสิริแห่งอาณาจักรของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกข้าพระองค์เข้าสู่อาณาจักรแห่งสง่าราศี ทำให้ข้าพระองค์เป็นส่วนร่วมในมรดกแห่งธรรมิกชนในความสว่าง ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเปิดโอกาสที่ยอดเยี่ยมให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เดินในพระสิริ เดินอยู่ในอาณาจักรใช้ชีวิตอยู่ในการปกครองของพระเจ้าและพระสิริของพระเจ้าฤทธิ์เดชของพระเจ้าทุกวันด้วยไป ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสำหรับพระสิริและฤทธิ์เดชของพระเจ้าความดีงามของพระเจ้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะทรงกระทำผ่านชีวิตของพวกเราและเราทั้งหลายเป็นภาชนะของพระเจ้า เป็นอาณาจักรของพระเจ้า ที่กำลังทำงานร่วมกับพระเจ้าในแผ่นดินโลกนี้ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
สิ่งในชีวิตนะคะสวัสดี
จ้า
ค่ะ
อวยพรจ้า พระเจ้าอวยพรขอเจ้าอวยพรขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเจ้าอวยพรพี่น้องชิโลทุกคนเด้อค่ะเด้อ